สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำ และงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อรับแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ สามารถแตะโปรไฟล์ของ YouTube เพื่อชมรายละเอียดช่องเพื่อเข้าร้านค้าได้ในแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า เจ็ด รายการ สินค้าชิ้นแรกสร้อยข้อมือโบตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามสิบเก้าจุดหนึ่งห้า กรัม ประดับเพชร หนึ่งจุดสามหก กะรัต สร้อยยาว สิบเจ็ด เซน ระยะสูง สองจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สวยและมีรายละเอียดค่ะ ประดับทองเป็นรูปโบ สลับกับลูกตุ้มทอง ลวดลายที่ทำเป็นตุ้งติ้งลงมา ทำเป็นรูประฆัง ดาว ถุงเงิน พระจันทร์และปลาค่ะ ลวดลายแต่ละ ตุ้งติ้งเป็นงานสวยละเอียดค่ะ มีความหมายดีๆ รูปถุงเงินและรูปปลา มีความหมายถึงการเรียกทรัพย์ค่ะ ชาวจีนเชื่อว่าปลาเป็นสัญลักษณ์ของการกินไม่หมดใช้ไม่หมดค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้ทองหนักกว่า สอง บาทนะคะ เป็นชิ้นงานที่สวยแข็งแรง เป็นงานที่มาในสภาพดีค่ะ ตะขอล็อกก็มาในสภาพแน่นหนาค่ะ งานชิ้นนี้สามารถให้เป็นของกำนัลในช่วงตรุษจีนได้เลยค่ะ จี้เข็มกลัดมรกตแซมเบียประดับเพชร ตุ้งติ้งมรกตทรงหยดน้ำ เรือนทอง สิบสี่ เค หรือทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบห้าจุดเก้าสี่ กรัม ประดับเพชรกุหลาบ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัต มรกตแซมเบีย เจ็ดจุดเจ็ดเก้า กะรัต พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาดกว้าง สี่ คูณสูง เจ็ดจุดแปด เซน ขั้วจี้ขนาด สาม มิล ราคา เก้าหมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สวยมากค่ะ นำมรกตประดับกับเพชร เป็นงานที่มีรายละเอียดสวยงาม ด้านล่างประดับด้วยมรกตทรงหยดน้ำที่มีความใสสวยเล่นไฟดีค่ะ งานชิ้นนี้สามารถใช้เป็นได้ทั้งจี้ หรือใส่เป็นเข็มกลัดก็เห็นเด่นชัดค่ะ ใส่กับโชเกอร์ก็ดูสวยเด่นเป็นสง่าค่ะ สร้อยข้อมือบุษราคัมบางกระจะ รอบเส้น ประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบเก้าจุดสองเจ็ด กรัม ประดับเพชร สองจุดหนึ่งห้า กะรัต บุษราคัมบางกระจะ สิบสามจุดสองห้า กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าสร้อยกว้าง หนึ่ง เซน ยาว สิบหกจุดเจ็ด เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสวยหรูหรามากค่ะ โดยการนำบุษราคัมมาประดับตรงกลางรอบเส้น และขนาบบนล่างด้วยเพชรค่ะ บุษราคัมสวยใสเล่นไฟดี เป็นงานที่นำมาใส่แล้วดูสวยเด่นสะดุดตาค่ะ สร้อยข้อมือพลอยห้าสี เรือนทอง เก้า เค หรือทอง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบเอ็ดจุดเก้าสอง กรัม ประดับเพชรกุหลาบ ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัต พลอยห้าสี ประกอบด้วย ทับทิม ไพริน มรกต โกเมน และไพฑูรย์ ทั้งร้านเซอร์มาให้ สาม เม็ดนะคะ เป็นไพลินพม่า ทับทิมพม่า และมรกตแซมเบียค่ะ หน้าพลอยสูง ศูนย์จุดหก เซน สร้อยยาว สิบเจ็ด เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณค่ะ เป็นงานที่สวยสีสันสดใส เหมาะกับผู้ที่รักงานเก่าและชอบงานพลอยค่ะ งานสีสันสดใส การนำพลอยห้าสีมาเรียงและคั่นด้วยเพชร ทำให้ชิ้นงานดูสวยมีเสน่ห์ค่ะ งานแบบนี้สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ หรือใส่ออกงานก็ดูสวยเก๋คลาสสิกดีค่ะ พลอยบางเม็ดจะไม่ได้มาในสภาพสมบูรณ์มากนะคะ เป็นพลอยที่มีลานเล็กน้อยตามสไตล์งานเก่าค่ะ ต่างหูทับทิมพม่าทรงลูกแพรประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดแปดเก้า กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดสามเก้า กะรัต ทับทิมพม่าสีชมพูอมแดง สี่จุดหกห้า กะรัต พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดหก เซน ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ดีไซน์สวยค่ะ นำทับทิมพม่าเจียระไนทรงลูกแพร และประดับเพชรแบบมีดีไซน์ เป็นงานสวยหวานที่ใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูโดดเด่นไม่ซ้ำใครค่ะ แหวนมุกเซาซีสีทองชูประดับเพชรและมรกต เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบส องจุดสองสี่ กรัม ประดับเพชรรวม หนึ่งจุดสองสอง กะรัต มุกเซาซีสีทองขนาด สิบเอ็ด มิล และมรกตแซมเบียพร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนสูง สอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา ห้าหมื่น บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่มีความสวยเด่นสะดุดตาค่ะ มุกไม่ได้มาในรูปทรงกลมนะคะ เป็นทรงยกชูขึ้นแนวสูงค่ะ เป็นรูปทรงวงรี เพชรที่ประดับบ่าข้างเป็นเพชรที่ขาวสวย และมรกตนำมาประดับเป็นทรงหยดน้ำ ทำให้ชิ้นงานดูสวยมีเสน่ห์ สะดุดตาเวลาสวมใส่ค่ะ ชิ้นสุดท้ายต่างหูมรกตโคลัมเบียตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เก้าจุดศูนย์แปด กรัม ประดับเพชร หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัต มรกตโคลัมเบีย พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาดกว้าง ศูนย์จุดเจ็ด คูณสูง สองจุดห้า เซน ราคา สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสวยหวานมากค่ะ โดยการนำมรกตโคลัมเบียมาประดับเพชร และห้อยลงมาเป็นทรงหยดน้ำตุ้งติ้งใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูสวยทันสมัยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ